ไม่อยาก ไม่อยากฟัง
เออไม่รู้เรื่องเลยครับ
ไม่ได้ยินเลย
มันจะรออยู่นี่เจ้าหมีฉันเคยดู Stranger Things ใน Netflix อะห้องนี้เลยอะที่มีปีศาจอยู่อะ เพลงอะไรเนี่ยเจ้าหมี นี่เจ้าหมีครั้งนี้เนี่ยแกอย่าซนนะเข้าใจมาเนี่ยเรามาพักโรงแรมแห่งใหม่แล้วเต็มไปด้วยห้องสมุดมากมายเลยอะฮ่า
อ่ะ เอา อะไรอ่ะคนตรงไหนฉันไม่ได้สนซะหน่อยนะนี่แก
เนี่ย
แกมาถูกที่จริงเหรอเนี่ยฮะ
อะ ก็ถูกสิโรงแรมนี้คือโรงแรมสุดหรูเลยนะเจ้าหมี
โรงแรมเหรอทำไมไม่มีแต่หนังสือเต็มไปหมดเลยฉันคิดว่าจะเป็นห้องสมุดมากกว่าโรงแรมนะเนี่ย
อ๋อเหรอฉันก็คิดว่าอย่างนั้นน่ะนี่มีโมเดลโรงแรมด้วยเป็นไงล่ะอ่า
อ้าว โอ้ โมเดลโรงแรมนั่นเราอยู่ตรงไหนกันนะฮะ
เออฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะแต่ครั้งที่แล้วอ่ะแกทำรูปปั้นเขาพังอ่ะฉันต้องเสียค่าปรับเลยเห็นไหม
ก็แค่รูปปั้นแต่เนี่ยฉันบอกไว้ก่อนเลยแต่ฉันนะนะได้อาวุธใหม่ด้วย
พอเลยไม่ต้องอาวุธใหม่แล้วโรงแรมที่นี่ไม่มีผีหรอกเงอ อาจารย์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 
ที่เดินอยู่ก็ผีนั่นไงนั่นไงผี
เอาเอาเอา
ผีนั่นไงแกผีแกหน้าผี
ไม่ข้างบนอ่ะสวัสดีครับ
เอ้า
อ้าวสวัสดี นายเพิ่งมาพักที่นี่เหรอ
ใช่
ไม่ไม่เคยมาพัก
ฉันเพิ่งเข้ามาที่นี่อะครับ
เข้ามานานแล้วแหละที่จริง
อ๋อ ฉันชื่อยูไนส์นะ นายชื่ออะไรอ่ะ
ฉันยังไม่ได้ถามเลยอ่ะ
อยู่ไหนเหรอ เดี๋ยวก่อน
เออ
ชื่ออะไรชื่ออยู่ไหนเหรอ
อยู่นะ
ใช่ใช่ใช่ฉันชื่อยูไนส์ไม่ใช่ยูไหนนะยูไนส์
อยู่ไหนอะนะชื่ออยู่ไหนเหรอ
อ๋อ ฉัน ฉันชื่อต่อตอร์ปิโดนะแล้วส่วนนี้คือเจ้าหมีสัตว์เลี้ยงฉันเอง
แกสิสัตว์เลี้ยงฉัน
เอาเอาเจ้าหมีนี่เจ้าหมีเงียบๆหน่อยได้ไหมนี่มันแบบห้องสมุดนะในโรงแรมอ่ะ
ที่นี่เขาห้ามเอาตุ๊กแกผีเข้ามาใช่ไหม
เออ นี่เขาห้ามเอาหมีเข้ามาใช่ไหม อ่ะ
เขาห้ามเอาตุ๊กแกลูกชิ้นเข้ามาใช่ไหมลูกชิ้นตุ๊กแก
เธอเบาๆหน่อยนี่มันห้องสมุดนะถ้าเธอเสียงดังเนี่ยเดี๋ยวคนก็จะตื่นกันหมด
เห็นไหมเจ้าหมี
เสียงดังได้ยังไงทำไมฉันจะเสียงดังทำไมไอ้แค่ห้องสมุดเองอ้าทุกคนหมีมาแล้วหมีมา
เจ้าหมี เจ้าหมี หยุดเดี๋ยวนี้นะเจ้าหมี
อ้าหมีมาแล้ว
เจ้าหมีอย่าเสียงดังสิอ้า
เอ้ยนี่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 
โอ้โอ้ โอ้
อ้า
นี่ โวยวายอะไรกันเสียงดังเนี่ยที่นี่มันห้องสมุดนะ
อะไร
โอ้โอ้
เอา
เออขอโทษนะครับ
ห้องสมุดแล้วจะทำไมฮะ
เออเดี๋ยว
อ่า
คุณคือพนักงานที่นี่ที่ผมจองโรงแรมไว้หรือเปล่าอะครับ
อ้าว
ใช่ครับ
เออ
เป็นพนักงานแล้วพูดกับลูกค้างี้ได้ยังไงขอโทษลูกค้าอย่างนี้เลย
เจ้าหมีหยุดก็แกเสียงดังนี่นาขอโทษด้วยนะครับคือผมจองห้องไว้อะ
เขาต้องขอโทษฉันดิ
เออ
ฉันลูกค้านะ
นี่แกไปเล่นตรงนู้นเงียบๆเลย เออ
อะไรอ่ะ
เออ
อ่าไปเล่นแปรแข็ง
ห้องเราอยู่ตรงไหนเหรอครับผม
ห้องคุณน่ะเหรอ ถ้าอยากรู้แล้วก็ตามผมมาห้องคุณน่ะจะอยู่ชั้นสอง
โอ้โหตาเหลือกเลย
นี่เจ้าต่อตะวีโดไม่เห็นมีอะไรให้ฉันเล่นเลยอ่ะ
เอออุ้ยเดี๋ยวมีไมค์คาราโอเกะให้ฉันร้องเพลงด้วยแหละ
อ้ามีคาราโอเกะด้วยแล้วขึ้นไปร้องเพลงดีกว่าเย่เย่เย่
ว้าว เออ
เย่อ่
อ๋อ
เอออะไรเหรอครับ
าโอ้มาแล้วกึกกึยมาแล้วกึกกึยมาแล้วกึกกึยเปียกโอ้มาแล้วกึกกึย
จะร้องเพลงก่อนหรือว่าจะขึ้นไปดูห้องก่อน
โอ้มาแล้วกึกกึย
เออทำไมที่นี่ห้ามเสียงดังเหรอครับผมเห็นมาตั้งแต่แรกๆแล้วครับว่าพนักงานหรือว่า
อ่า อีคิวแอนเลิฟตืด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  รอปภตืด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 
คนที่เข้ามาพักเขาบอกว่าห้ามเสียงดังครับเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
เอ อ่า
ที่ว่าห้ามเสียงดังเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเลย
ว้า
มันเป็นห้องสมุดแล้วก็สองอ่ะมันเป็นเรื่องความลับฉันเล่าให้นายฟังไม่ได้หรอกนะ
แอบดูว่าแอบดูว่า อี เย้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  ไม่ได้
อ่ะต่อเลยครับว่าไงครับ
ที่เนี่ยมันเป็นห้องสมุดเป็นความลับฉันเล่าให้ฟังไม่ได้หรอกถ้าอยากฟังแล้วก็เดี๋ยวฉันจะกระซิบให้
ไม่อยาก ไม่อยากฟัง
เออไม่รู้เรื่องเลยครับ
ไม่ได้ยินเลย
ที่เนี่ยมีคนตายต้องเสียงเบาๆ
ฮะคนตายที่นี่เหรอ ไม
เฮ้ยขอบใจค่รับอย่าตื่นตระหนก่เออ
ไม
ฉันว่านะตอนแรกอ่ะไม่ใช่คนตายแต่ตอนนี้มีทั้งคนตายมีทั้งหมีตาย
อ๋อที่นี่น้ำอุ่นชะมัดเลยอะว้าว
อ่า น้ำอุ่นเย่
อ้าสดชื่นจังเลย
ได้อาบน้ำทัก ว้า
ดีกว่าโรงแรมเก่าเยอะเลยเจ้าหมี
อ่า
ว่ามะ อ่า
ใช่ใช่ดีกว่าโรงแรมเก่าดูดิโรงแรมหรูด้วย
เออ ใช่
ว้า
เอ๊ะ
ว
ได้เวลาทานข้าวคุณลูกค้าแล้วครับ
โว้
เดี๋ยวฉันอาบน้ำอยู่แล้วแกเข้ามาได้ยังไงฮะฮะ
อ้าวนี่ที่นี่เป็นโรงแรมของฉันฉันก็เป็นลูกจ้างที่นี่ทำไมฉันจะมีสิทธิ์มาเข้าห้องน้ำไม่ได้อะฮะ
แต่ฉันเป็นลูกค้าแกยังไงมันไม่ควรเข้ามาในห้องน้ำไม่เข้าใจไหมฮะ
นี่เจ้าหมีแต่ว่านะ ได้เวลาอาหารแล้วพวกเราต้องไปกินนะ
ใช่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 
One eternity later.
เอาล่ะเชิญรับประทานได้ตามสบายเลยนะครับผมไปแล้ว
ว้าวอาหารสุดหรู
เย้อาหารเย่
นี่เจ้าหมีโชคดีชะมัดเลยเนี่ยจ่ายในราคาถูกแต่ว่าได้โรงแรมที่ใหญ่มากๆแถมมีอาหารสุดหรูอีก
สุดยอดไปเลย ได้ได้กินพิซซ่าด้วยได้กินไก่ด้วย
ใช่ ฮ่าฮ่าเอ๊ะว่าแต่
อะไร
และอีกคนนึงไปไหนแล้วเนี่ยมีคนพักอีกคนนึงไม่ใช่เหรอ
คงไม่มากินหรอกมั้งน่าจะนอนอยู่มั้งเดี๋ยวฉันกินเลยแล้วกัน
อ่ะเดี๋ยวเจ้าหมี เอาแล้วมาส่วนของฉันนะเจ้าหมี มันจะรออยู่เพลงร็อก
นี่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  เบาๆหน่อยนี่มันห้องสมุดนะแล้วเอากีตาร์มาเล่นได้ยังไงเนี่ยอ่านหนังสือเดี๋ยวนี้หรือไม่ก็นั่งเฉยๆไปเลยเออ
อะไรอ่ะก็ฉันมาพักโรงแรมแห่งนี้เออก็เป็นสิทธิ์ของฉันที่จะเสียงดังสิ
อ่านี่ไงทำไมเปิดไม่ติดเนี่ยปากปากนี่
นี่เจ้าหมี เดี๋ยวทีวีเขาก็พังหมดหรอกฮะแกจะดูอะไรเนี่ย
เอ๊ะทำไมเปิดไม่ติด ทีวีมันพังอ่ะจะจะดูทีวีจะดูเนี่ยจะดูสปันป๊อปอะเข้าใจเปล่า
นี่เจ้าหมีไปดูใน Netflix ก็ได้ที่บ้านนะ
ไม่เอาจะดูที่นี่อ่ะไม่เปิดไม่ติดอ่ะเปิดดีเปิดเปิดเร็วเร็วเปิด
เออ โอ้ยเดี๋ยวฉันพาไปดูนะป้าป้าป้า
อ่า เปิด
อะ
อ่าอะไรอ่ะเรียนเลยนะ
งั้นเราไปเล่นตรงโน้นกันมานะน่ะปาเป้ากันเปล่า
อ่าโต๊ะสนุกโต๊ะสนุกเลยอยากเล่นนะโต๊ะสนุก
นี่เล่นปาเป้ากันดีกว่าเนี่ย
อ่าสนุกคือ ไม่เอาไม่เอาปาเป้าฉันจะปาทำไมไม่ปาเป้าบอกไว้ก่อนเลยฉันจะไม่ปาเป้าอ่าจะเอาโต๊ะสนุกเกอร์อุ้ยภาพอะไรเนี่ย
อ่ะ เจ้าหมี เออ
อ่านี่เจ้าต่อจะไปดูเราขโมยรูปภาพไปดีกว่าปะอ่าขโมยรูปภาพขโมยรูปภาพขโมยรูปภาพอ่ะเฮ้ย
นี่ขโมยไม่ได้นะเอาเอา เอาทำไมภาพมันเปิดได้อ่ะ
ก่อน นั่นสิเหมือนมีห้องลับนะเนี่ยดูดิเฮ้ยนั่นไงมีห้องลับจริงด้วย
ดี ไม่นะเจ้าหมีฉันเคยดูอ่ะหนังแนว horror อ่ะมันเป็นหนังสยองขวัญที่แบบว่าจะมีห้องลับแล้วเกิดอะไรขึ้นจากข้างหลังนี้อ่ะเราไม่เข้าไปได้มา
นี่ แก แกไม่คิดจริงๆหรอว่ามันอาจจะมีสมบัติก็ได้นะ
นี่มันไม่ใช่เรื่องอียิปต์นะอียิปต์มันจะอยู่ในโรงแรมได้ยังไงอะฮะ
แกเชื่อฉันดิมันอาจจะมีสมบัติก็ได้
งั้นก็แกนำก่อนได้มาฉันไม่เชื่อเลยอ่ะมันเหมือนบ้านแกรนนี่นี่มาทางนี้ดีกว่าเดี๋ยวนะหนังสยองขวัญชัดๆเจ้าหมีเออ
ฉันว่าไม่น่าใช่หนังสยองขวัญนะลองขึ้นไปดิลองขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เจ้าหมีแกนี่มันอะไรเนี่ยเราขึ้นไปบนสุดเลย
เร็วเร็วเร็วขึ้น
เออ
ขึ้นมาสิขึ้นมา
ไหน
เด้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 
ไม่เล่นแล้วนี่ขึ้นมาบนสุดแล้วเอออุ๊ย
ไอ้ ไอ้เจ้าตัวจะมีโด
เจ้าหมี
เอ๊ะอยู่ไหนอะ
ขึ้นมาบนสุดเร็วฉันเหมือนจะเจอห้องลับโอ้ยตกใจ เจอ
อะไร
นี่มันห้องใต้หลังคานี่นา
ใต้ดินมั้ง
นี่เจ้าหมีฉันเคยดู Stranger Things ใน Netflix อะห้องนี้เลยอะที่มีปีศาจอยู่อะ
ฮะ ใช่เหรออาจจะไม่ใช่ก็ได้นะบอกไว้ก่อนเลยอาจจะเป็นเงินทองก็ได้
นี่แกก็สมบัติอย่างเดียวเลยเนี่ยนี่อันนี้มั้ง
เราเป็นนักล่าสมบัติเข้าใจเปล่าวะนี่ไงเห็นไหมไม่ต้องพูดแกก็เห็นแล้วว่ามันมีสมบัติอยู่ตรงหน้าเห็นไหมแกก็พอๆกับฉันนั่นแหละ
นี่แต่มันจะบังเอิญอะไรขนาดนั้นเนี่ยฉันว่าไม่ใช่แล้วมั้งสมบัติเนี่ย
แต่ฉันว่าใช่เนี่ยตรงนี้แน่นอนเนี่ยนี่นี่นี่เจ้าต่อตอปิโดเอามือล้วงเข้าไปหน่อยด้วยตรงนี้เผื่อมีเงิน
ไหนล้วงสิอ่ะ
อ้า ตู้แตกหมดเลยไม่มีอะไรเลยเห็นไหมตอนแรกฉันคิดว่าน่าจะมีงูในนี้เนี่ย
ไม่น่าจะมีอ่ะเจ้าหมีจะบ้าเหรอเออ
นี่กล่องอะไรเนี่ยฮะนี่หีบอะไรเนี่ย
ไหนลองเปิดดูสิเจ้าหมีเออ
เปิดดูสิ
มีอะไรอ่ะ
เปิดดูดิ ชะเง้อก็ว้าย
อ๋อ บ้า
ว้าย
นั่น นั่น นั่น
ว้ายนั่นมันศพนั่นมันศพนี่ใช่ไห่มไม่
ไม ไม
นั่นมันศพไม่
่ เดี๋ยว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 
อ้านั่นมันศพอ้าหายใจยังตื่นตื่นตื่น
เดี๋ยวฉันเจ้าหมีหยุดก่อนเจ้าหมีหยุดก่อน
อ่ะอาจจะยังไม่ตายก็ได้ อ่ะตื่นก่อนอ่ะยังไงยังไง
ขอฟัง ชีพจรก่อนเออ
ชีพจรอยู่ชีพจร
เจ้าหมี เขาตายแล้ว
อ่ะ ตายแล้วเหรอไม่จริงไม่ ไม่จริงไม่อย่าบอกว่าที่นี่มีฆาตกร
เออ ไม
ฆาตกรที่นี่มี่ฆาตกร
เจ้าหมีเราต้องออกไปจากที่นี่นะไม
อ่าอ่า ไม่นี่มันศพไม่
่ เออ
อ่ะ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 ข้างหลังข้างหลัง
เออเออ อ๋อ
นายรู้ความจริงที่นี่หมดแล้วสินะ
นี่
ไม่รู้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 อันนี้ไม่รู้จริง
ฉันฉันไม่ไม่ได้เห็นอะไรทั้งนั้นเลยอะจริงๆไม่มีอะไรเลยไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่ไม่เห็นไม่เห็นไม่มีอะไรเลยไม่รู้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 ไม่ไม่จริงไม่อย่าบอกว่าที่นี่มีฆาตกรไม่รู้จริงๆไม่รู้ไม่รู้
เออ ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้
นายรู้ความจริงที่นี่หมดแล้วนายจะต้องถูกขังที่นี่ตลอดชีวิต
บา
ไม่ฉันไม่อยากโดนขัง
ย เอาจะไปไหนอ่ะ
จะไปไหนอ่ะจะไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 เอาเอา
อ้าเปิดเปิดประตูเดี๋ยวนี้เปิดประตู
เจ้าหมี
เปิดประตู อ้า โดนขังแล้วเราโดนขังแล้ว
แย่แล้ว อ่ะ
อ้า
ไม่
อ้าเราโดนขังแล้วเอา
เอา มีทางลงตรงเนี้ย
ไม่มันขังเราไม่ได้หรอกไปไปเราเราลงมาสำรวจกันดีกว่ามาเลยเลยเลย
ปะปะปะเจ้าหมีเร็ว
ไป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 ว้า
เอา
ว
โอ้ยเจ้าหมีตรงนี้มีทางออกเนี่ย
อ่ะฮะ ว้าวตรงนี้มีทางออกด้วยเหรอนี่นี่เจ้าต่อตอร์ปิโดฉันอยากได้ปืนใหญ่กลับบ้านขอได้ไหม
น่าจะไม่ได้นะน่าจะเป็นของเขาอ่ะนี่
เอาเอาปลาเอาปลากลับบ้านก็ได้ปลากลับบ้านก็ได้
มันปลาปลอมอ่ะเจ้าหมีถูกสตาร์ฟไว้แล้วอ่ะ
อ้า ไม่เอาอะไรกลับบ้านได้บ้างเนี่ย
นี่ เจ้าหมีเราต้องรีบไปแจ้งตำรวจก่อนนะไปแล้ว
ฮะ
อ่า
อ้าแล้วตำรวจจะเชื่อเราเหรอฮะ
อ๋ออ๋อ
ไม่
แต่มันแต่มันตัวอะไรนะ
นั่นมันตัวอะไรอ่ะฮะตัวอะไรอ่ะดูดูดูท่าทางน่ากลัวจังเลยอ่ะเจ้าต่อตอร์ปิโด
เออ หาอะไรปลาใส่มา
ได้เอาระเบิดปลาได้ไหมฮะลองดูไหมลองดูไหมระเบิดปลา
ได้ลองสีได้ไหม
ลองดูไหม ลองนี่ไงปลาระเบิดใส่ ปิ้วปิ้วโยนระเบิด
โยนไปอีกเลยวิ
อ่า โยนระเบิดใส่นี่แน่ปาเข้าไปไฟโด
ว วิ ว
ไอ้ปาระเบิดใส่นี่แน่ไฟโด
วิว วิ ว
ไฟโด อ่าระเบิดให้หมดเลยระเบิดให้เป็นฝุ่นเลย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะขึ้นมาสิเจ้าหมี
อ่ะเดี๋ยวมันจะขึ้นมาเหรอมันจะขึ้นมาแล้วมันได้ยินมันได้ยินเราแน่เลย
โอ้ มันได้ยินเสียงแล้วโอ้ no
อ่ะอ่ะอย่าบอกนะว่ามันอย่าบอกอย่าบอกนะ
มันขึ้นมาได้
ว่ามันขึ้นมาได้
ปิดปิดประตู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 เร็ว
ต้องหนีกันแล้วต้องหนีปิดประตูปิดประตูปิดประตู
เดี๋ยวนะโรงแรมนี้เลี้ยงสัตว์ประหลาดไว้ด้วยเหรอเนี่ย
อาณาสีโรงแรมนี้ไม่น่าเลี้ยงสัตว์ประหลาดได้เลยอะเนี่ย
รู้แล้วที่คนหายไปหมดเป็นเพราะเจ้านี่แน่ๆเลย เฮ้อ
อย่าบอกนะว่าเจ้านี่กินคนเนี่ย
ไม่รู้อ่ะแกก็เห็นปากมันแล้วดิเออไปดีกว่าไม่ ไม่ ระหว่างนี้ต้องเอาทิชชู่กลับบ้านด้วย
ใช่ใช่ใช่เอาทิชชู่กลับบ้านเอาทิชชู่กลับบ้าน บ้านเราขาดทิชชู่อีกคนขโมยทิชชู่
นี่เจ้าหมีมันของเขานะเฮ้ยเอาเอา
อ่ะ โอ้แค่ทิชชู่เองเฮ้ยอ่ะเดินไปเลยเดินไปเร็วๆเราต้องออกจากที่นี่เข้าใจเปล่า
เอา มีทางลับด้วย
ใช่ใช่ทางลับทางลับ
ฟึบ ลงไป
ลงไปลงไปลงไปนี่ไง
ถึง นี่เจ้าหมีแกทิ้งทิชชู่ก่อนได้ไหม
ไม่ได้เราต้องเราต้องเอาอะไรติดไม้ติดมือไปเข้าใจเปล่าถ้าไม่ติดไม้ติดมือไม่ใช่หมี
เฮ้ย ว่าเราลงมาตรงห้องสมุดแล้วเจอมันไม
อ่ะ เราเจอมัน่ ไอ้เราต้องวิ่งหนีแล้วไอ้ไอ้ลบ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 
ว้าวว้าวหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนเฮ้ย หลบหลบเร็วหลบเร็ว
ลบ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 
เอ้ย เอ้ยมัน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 เอ้ยมาทางนี้มาทางนี้
อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะเดี๋ยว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 อ่ะทางไหนทางไหนทางไหนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าหมีหาที่แอบหาที่แอบมันมาแล้วโอ้มันมาแล้วปิดประตู
อ่ะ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 เนี่ยเดี๋ยว อ่ะอ่ะประตูปิดประตู
ปิดประตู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 ฟึบฟึบ โอเคพอยังชั่วหน่อยแล้วเราจะเอาไงต่อดีเนี่ย
ฉันว่านะเราต้องดูมันว่ามันมันเป็นตัวอะไร
มองเห็นเหรอ
ถ้าเกิดว่าเราไม่ส่งเสียงมันน่าจะไม่ได้ยินเสียงเรานะมันน่าจะไม่ตีเรา
เฮ้ยฉันเห็นมันไม่มีหูอ่ะ
มันไม่มีหัวฉันเห็นมันไม่มีลูกตา
งั้นแสดงว่ามันไม่ได้ยินเสียง
ใช่ใช่ใช่ถ้าเกิดเราไม่พูดมันคงไม่ได้ยินเสียงเราอาจจะออกไปจากที่นี่ได้ก็ได้นะเจ้าต่อตอปิโด
อ๋อมันไม่มีลูกตาแต่มันมีหูนั่นไง
Oh my god. ใช่ใช่ใช่
ไปแล้วไปทางนี้ทางนี้ทางนี้โอ้มันทำลายข้าวของโรงแรมหมดเลยเนี่ย
ใช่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 นิสัยไม่ดีทำลายข้าวของโรงแรมไอ้เดี๋ยวฉันขอเล่นเป็นโดดึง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 
แล้วแกขังมันไว้ในนั้น เจ้าหมีอย่าเสียงดังสิอ้าว
อ้า เล่นเป็นโด
ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแอบเร็วแอบเร็วแอบเร็ว
ไปแล้ว แอบแอบแอบตรงไหนได้บ้างอะ
อุ้ยแอบเร็วแอบเร็ว
อ้าอ้า
อ้าเจ้าหมีเอาไงดีเนี่ย
อ้า อ้าอ้าไม่รู้ไอ้ฉันมันจะมาแล้วมันจะมาแล้วอ้า
ดิเจ้าหมีคิดไอเดียส
อ้า
ิ
อ้าอ้าไอ้ไอ้นั่นนั่นนั่นกีตาร์กีตาร์จะเอากีตาร์กันนี่แหละ
เออ ดิ กีตาร์จะทำอะไรได้เนี่ยฮะ
นี่ไงทำอย่างนี้ไง ว้า
อ๋อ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
นี่แหละ
โอ้โหโอ้โหเล่นกีตาร์ได้ด้วยเจ้าหมี
มาดิมา
เจ้าหมีโอ้ยมันล่วงไปแล้ว
ได้ยินเสียงใช่ไหม เอาเสียงเสียงมาทักกับเสียงว้า
มันล่วงไปแล้ว
ว้า
เดี๋ยวกีตาร์อะไรจะโหดอะไรปานนั้นเนี่ย <laughs> โอ้เอามันโดนเผา ในเตาผิงไปแล้วโอ้ยมันฟื้นมาแล้วเจ้าหมี
ว้ายฟื้นรอนี่แหละนี่แหละ
ยิงเอากีตาร์ยิงมัน
นี่นี่
ยิงยิง อ๋อเรียบร้อย เพลงอะไรเนี่ยเจ้าหมี ไหนหันมาคุยกับฉันสิเจ้าหมี ไหนแกต้องเงยหน้าแกต้องเงยหน้า โอ้โอ้โห
เปิดคอนเสิร์ตแล้ว
ฉันคนนึงอ่ะจะไม่ซื้อบัตรแกไปดูคอนเสิร์ต ไปอ้วกเถอะเจ้าหมีเออ เอาทุกคนปล่อยเจ้าหมีเล่นกีตาร์ไปนะครับ ฉันออกจากโรงแรมแห่งนี้ละกันเออ อ๋อ เลิกเลิกเล่นเพลงล็อกสักทีสิ
รู้จักหรือเปล่าอีโหด
หมีล็อกเกอร์หรือไงเนี่ย